วันนี้เรามาดูการตกแบบอิสระนะครับ ก่อนหน้านี้เราดูเรื่องของการเคลื่อนที่ในแนวแกน x เนาะ การตกแบบอิสระเนี่ยนะครับ เราสามารถบอกว่ามันอยู่การเคลื่อนที่ในแนวแกน y นะครับ นี่คือแกน y ของเรานะครับ ขณะที่วัตถุเนี่ยนะครับเคลื่อนที่ลงนะครับ g เนี่ยนะครับเท่ากับลบ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองเนาะ เนื่องจากว่าเราให้ทิศขึ้นเป็นลงขึ้นเป็นบวก นะครับ เพราะฉะนั้นวัตถุเวลามันเคลื่อนที่ลงเนี่ยมันก็จะติดลบ นะนี้เรากำหนดได้นะครับ เราสามารถกำหนดได้ด้วยว่านะครับ ถ้าเกิดเราให้เคลื่อนที่ลงเนี่ยเป็นบวก นะครับ g เนี่ยก็จะเป็น บวกได้เหมือนกัน นะครับ คราวนี้ถ้าเรามาดู นะวัตถุตกนะวัตถุตก วัตถุตกเนี่ย เดี๋ยวเราจะดูเนาะว่าที่เวลา t เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ วินาทีเนี่ยนะครับ วัตถุอยู่ตรงไหนนะครับ สมมุติว่าวัตถุตกเนี่ย uy เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเป็นศูนย์เมตรต่อวินาที ก็คือความเร็วต้นเป็นศูนย์ สมการการเคลื่อนที่นะครับก็คือ sy นะครับเท่ากับ uyt นะครับบวกกับเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง นะครับซึ่งนะครับ uyt นะครับบวกเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ลบ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะครับแล้วก็ t เนี่ยก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ วินาทีนะครับ เนื่องจากว่าความเร็วต้นวัตถุ นะครับเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งนะครับวันนี้ก็คือศูนย์เพราะฉะนั้น sy เราเนี่ยนะครับก็จะเท่ากับ ลบเศษหนึ่งส่วนสองนะครับคูณกับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง คูณกับหนึ่งวินาทีกำลังสองนะครับซึ่งวินาทีกำลังสองตัดไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย sy ที่หนึ่งวินาทีนะครับวัตถุเคลื่อนที่ได้ลบ สี่จุดเก้า เมตรนะครับก็หมายความว่า ก็หมายความว่านะวัตถุเคลื่อนที่จากจุดนิ่ง นะครับจากจุดนิ่งนะครับ ในหนึ่งวินาที t เท่ากับหนึ่งวินาทีเนี่ย นะวัตถุเคลื่อนที่นะครับได้ สี่จุดเก้า เมตร โอเคต่อนะครับแล้วก็นอกจากจะหา sy ได้แล้วเนี่ยระยะที่มันเคลื่อนที่ได้ในทางแนวแนวแกน y เนี่ยได้เท่าไหร่ เรายังสามารถหาความเร็วณเวลานี้ได้ด้วย v ตรงนี้ได้ด้วย vy นะซึ่ง vy ตัวเนี้ยนะครับก็เท่ากับ uy นะครับแล้วก็บวกด้วยนะครับ gt ซึ่ง g ของเราก็เป็นลบเนาะ u เราเริ่มต้นเป็นศูนย์ นะครับความเร็วต้นเป็นศูนย์ลบกับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะครับแล้วก็คูณด้วยหนึ่งวินาทีนะครับก็ตัดไป นะครับเหลือแค่เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นเนี่ย vy เนี่ยจะเท่ากับลบ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีก็คือที่ตำแหน่ง ที่เวลานะครับที่เวลา หนึ่งวินาที นะครับความเร็วต้นไอ้ความเร็วณเวลา นะครับตรงนี้นะครับเท่ากับ เก้าจุดแปด วินาที